สวัสดีจ้า สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel เด้อจ้าเนาะ กะมื้อนี้ เพ็ญก็จะมาทักทายสบายดี FC ทางช่องเนาะ ของวันที่ 6 มิถุนายน พ.ศ. 2566 แล้วนะคะ FC ตอนนี้เพ็ญก็ยังอยู่ที่ คลอง 8 ลำลูกกาเนาะ เมื่อวานนี้พาน้องสาวพาไปทำบุญเนาะค่ะ FC ไปทำบุญ ถวายสังฆทานเนาะค่ะ แล้วก็ขอโชคขอลาภเนาะ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ ที่อยู่ในวัดวาอารามเนาะค่ะ ขอให้การงานการเงิน การงานการเงินคล่องแคล่วเนาะ บ่ว่าสิเฮ็ดหยังก็ขอ บ่ว่าแต่ขอให้เพ็ญเนาะ ขอให้ FC ทุกทุกท่านด้วยค่ะ จ้าเนาะ คลิปนี้เพ็ญก็จะเอาแนวทางฮานอยของอาจารย์ไสว แล้วก็ของย่าขวัญเนาะ มาฝากมาต้อน FC ทั้งช่องเด้อค่ะ เพราะว่าของผู้ใหญ่ใจดีวันนี้ไม่ได้เนาะค่ะ วันนี้บ่ได้เด้อ เพราะว่าเพิ่นบอกว่า อันหลานเพิ่นเนาะตอบไลน์มาว่า เพิ่นบ่อยู่เนาะ ออกไปต่างจังหวัดตั้งแต่เมื่อคืนนี้เนาะ เพิ่นเว้าจั่งซี้เนาะ อาจจะหลายวันหน่อยเนาะค่ะ แต่บ่ฮู้มื้อเนาะ เพิ่นบ่ได้เอาโทรศัพท์ไปนำเนาะ เพิ่นว่าหลานเพิ่นตอบไลน์จั่งซี้เนาะ เพิ่นจะแจ้งให้ FC ทั้งสองฮู้แล้วก็ทราบ เพื่อว่า FC จะบ่ได้ถามหาเนาะ เดี๋ยวถ้าเพิ่นกลับมามื้อใดเนาะ เพิ่นจะส่งมาให้ค่ะ FC เนาะ แต่ว่ามื้อนี้ก็เอาของย่าขวัญแล้วก็ของอาจารย์ไสวไปก่อนเนาะค่ะ ส่วนเลขฝันของอาจารย์ไสวเมื่อวานนี้เนาะ ถ้าผู้ใดตัดเล่นก็สิได้เนาะ 973 เนาะ แต่ว่าเลขออก 97 เนาะค่ะ FC เพ็ญก็บ่ถูกค่ะเนาะ เพ็ญก็บ่ถูกคือเก่าค่ะ บ่ได้ซื้อตาม เมื่องวดใดซื้อตามของเพิ่นจะบ่เข้าเนาะ ถ้างวดใดเพ็ญบ่ซื้อตามมันจะเข้าโลดเนาะค่ะ มันอยู่ที่ดวงด้วยเนาะ เพ็ญอาจจะบ่มีดวงก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเป็นจั่งใดต่อเนาะ ไปเล่นไปเที่ยวไส เดี๋ยวเพ็ญถ่ายให้เบิ่งเด้อ ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเนาะ แล้วก็จะเอาตัวเลขขึ้นหน้าจอให้ FC ทั้งช่องได้เบิ่งกันค่ะ บางเทื่อก็ถ้าเป็นตัวเลขของพี่ประหัส หรือว่าของเซียนเชียงใหม่ ของเซียนโคราชมาเนาะ เพ็ญก็จะเอาขึ้นหน้าจอให้ FC ทั้งช่อง เพื่อให้เอาไปเป็นแนวทางกันเนาะ เพราะว่าเพ็ญก็อยู่ไกล แล้วก็อาจถ้าบ่ชัดบ่เจนอิหยังเนาะ ก็แม่เพ็ญก็ขอโทษขออภัย FC ทั้งช่องหลายๆ เนาะค่ะ เดี๋ยว อย่าลืมเข้ากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เพนและน้องคำแพงด้วยเด้อค่ะ แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจเซียนทุกเซียน อาจารย์ทุกอาจารย์ด้วยนะคะ เนาะ ถ้าเพิ่นเห็นคอมเมนต์จาก FC หลายๆ คนมากค่ะ เพิ่นก็จะดีใจเนาะค่ะ เอา เดี๋ยวแม่เพ็ญจะพา FC ไปเบิ่งตัวเลขกันเนาะ ว่าจะได้ตัวใดมื้อนี้ค่ะ FC เด้อค่ะ FC ก่อนจะไปเบิ่งแนวทางมื้อนี้เนาะ ก็มาเบิ่งแนวทางของเมื่อวานนี้กันก่อนเนาะค่ะ ว่าของผู้ใดเข้าแน่ค่ะ
บ่เนี่ย
เนาะ นี่ค่ะ กะของผู้ใหญ่ใจดีเนาะ เมื่อวานนี้เข้าที่ 9 เม็ดเดียวนะคะ ก็คือ 97 93 นะคะ 97 ก็น้อยปกติ 93 ก็น้อย VIP นะคะ ส่วนของผู้ใหญ่ใจดีนะ ส่วนของย่าขวัญเมื่อวานนี้เข้าที่ 13 เนาะ น้อยปกตินะคะ FC ของย่าขวัญก็เข้ามาสองสามมื้อติดกันแล้วนะคะ เริ่มเข้ามาแล้วเนาะ เพราะว่าหลังจากบ่เข้ามาหลายมื้อเนาะค่ะ แต่ของ พูด ของอาจารย์ไสวเนาะ ตัววิ่งตัวรูดมาทั้งสองตัวเนาะค่ะ FC เมื่อวานนี้ 4 กับ 3 มาเบิดเลยนะคะ ส่วนตัวประกบก็มาด้วยกันก็คือ 13 แล้วก็ 17 เนาะ อาจารย์ไสวจะบอกเสมอว่าตัวประกบจะชอบมาด้วยกันนะคะ ถ้าผู้ใดเอามาประกบเข้ากันเล่นก็ได้เนาะ ส่วนเลขฝันของเพิ่นค่ะ ก็เข้าค่ะ ถ้าผู้ใดเอาไปตัดเล่นเนาะ 973 เนาะ เลขออก 97 เนาะค่ะ เมื่อวานนี้เนาะ
อ้าว
ถ้าผู้ใดเอาไปตัดเล่นก็จะได้นำเพิ่นอยู่เนาะค่ะ ถ้าผู้ใดถูกนำเพิ่นก็คอมเมนต์มาบอกเด้อ ให้กำลังใจเพิ่นนำกันเนาะ ว่าเพิ่นจะดีใจเนาะ เพิ่นว่าถ้าเห็น FC คอมเมนต์ว่าถูกนำอาจารย์เด้อ เพิ่นว่าเนาะ ก็จะดีใจแน่นะค่ะ เอา ขอกำลังใจให้เพิ่นซอยแม่เพ็ญเด้อค่ะ ได้เบิ่งของเมื่อวานนี้กันแล้วเนาะ ก็มาเบิ่งของมื้อนี้ค่ะ ว่ามื้อนี้จะได้ตัวใดเนาะ เอา นี่ค่ะ แนวทางฮานอยของอาจารย์ไสวเนาะ มื้อนี้เนาะ เพิ่นให้มาค่ะ มื้อนี้ บนล่างค่ะ วิ่งรูด 0 กับ 9 เนาะ 0 กับ 9 ค่ะ ส่วนตัวประกบก็มี 6 มี 7 มี 9 มี 3 มี 4 ค่ะ ส่วนเลขฝันเนาะ 893 839 เนาะค่ะ ถ้าผู้ใดมักก็จัดตามเนาะ ถ้าผู้ใดบ่มักก็ผ่านได้ค่ะ เพิ่นว่าความฝันเนาะ มีเข้าแล้วก็มีหลุดเนาะ ความฝันอาจจะเข้าแน่ อาจจะผิดแน่เนาะ ถ้าผู้ใดมักก็ตาม ผู้ใดบ่มักก็ผ่านเนาะ เพิ่นให้มาเม็ดเดียวก็คือ 839 ค่ะ เลขฝันมื้อนี้เนาะ มื้อวานนี้เพิ่นให้ 973 973 ก็ตัด คันตัดเล่นก็จะได้เนาะ เอามาให้แม่เนี่ยลูก คำแพง จ๊ะเอ๋ หวัดดีจ้า สวยๆ หน่อย เอา จะออกตัวไหน ชี้หน่อย เอา ชี้ดีๆ เอาจ้ะ เอา จะชี้ตัวไหน ตัวไหน สวยๆ ชี้ดีๆ เอามือหั่น ออกอีหลีบ่หั่น เออ ถืกบ่ ถืกไหม ถูกไหม ถ้าถูกยิ้มหวานหน่อย เออ ถูกอีหลี เออ เต้นหน่อย เต้น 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 เต้นให้ FC ดูหน่อย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้คำแพงด้วยเด้อจ้า แม่ลูก นี่นะ คำแพงขี้ดื้อค่ะ คำแพงขี้ดื้อค่ะ คำแพงแกงส้มเนาะ FC ว่าคำแพงแกงส้ม เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ได้ของอาจารย์ไสวแล้วเนาะ มาเบิ่งต่อของย่าขวัญค่ะ ย่าขวัญให้มามื้อนี้ค่ะ ฝนตกมาแล้วค่ะ ย่าขวัญให้มาก็มีฮานอยเนาะค่ะ ฮานอยก็มี 13 อุ้ย <laughs> เสียง ว่ามันเสียงฟ้าฮ้อง
มันตกมันแล่น
13 14 15 แล้วก็ 64 54 53 เนาะ โอ้ย 43 63 แล้วก็ 61 ค่ะ FC เพิ่นเน้น ย่าขวัญเน้นว่า เน้นที่ 13 14 15 เนาะ 61 ค่ะ เพิ่นมักหลักหนึ่งเนาะค่ะ มื้อนี้เนาะ เอามาแคปหน้าจอนำกันค่ะ แนวทางฮานอย แล้วก็แนวทางฮานอยของย่าขวัญ แล้วก็อาจารย์ไสวเนาะค่ะ แคปหน้าจอเด้อจ้า ได้ฮานอยแล้วค่ะ มาเบิ่งต่อที่ลาวพัฒนาของย่าขวัญกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ลาวพัฒนาของย่าขวัญมื้อนี้ค่ะ ของมื้อนั้น มื้อวัน ของย่าขวัญเข้าเนาะ วันจันทร์แม่นบ่ แม่นค่ะ วันจันทร์ของย่าขวัญเข้าค่ะ นี่ค่ะ แต่มื้อนี้เพิ่นให้มาค่ะ 30 32 36 20 26 แล้วก็ 06 เสียงฝนดังเด้อค่ะ FC แคปหน้าจอเอาเนี่ย ลาวพัฒนาของย่าขวัญไปเป็นแนวทางกันเนาะค่ะ เอา เข้าฮ่ม เข้าฮ่ม ฝนตก คำแพง เข้าในบ้านไปลูกไป เร็วๆ ฝนตกมาแล้วลูก เออ กล้าเก็บให้แม่แน่ เก็บมาให้แม่แน่ลูก นี่นะ ฝนตกค่ะ FC ฝนกำลังตกมาแรงมากเลยค่ะ สุดท้ายนะคะ แม่เพ็ญก็ขออวยพรให้ FC ทั้งช่องนะคะ เฮงๆ รวยๆ ไปด้วยกันนะคะ กลับบ้านถุงเงินถุงทอง บ้านเฮงทรัพย์ 88 นะ บ้านหวยรวยทรัพย์ 88 ค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีจ้า